ระดับ14เขาถึงระดับ14แล้ว พี่ชาย ท่านช่างน่าเหลือเชื่อ ข้าคิดว่ามันจะจบลงแล้ว ในตอนที่ท่านยืนนิ่งไม่ทำอะไรเลย หืม ข้าแค่พยายามจะยั่วโมโหพวกเขาเท่านั้นแหละ และข้ายังให้ผู้พิทักษ์ซูมีเวลาเตรียมตัวด้วย ท่านยังจำการเดิมพันของเราได้หรือไม่ ท่านผู้พิทักษ์ซู เจ้า ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนก ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ข้าไม่อยากทะเลาะกับคนแบบท่านหรอกนะ น้อย ไอ้เวรตะไลเอ้ย ยินดีด้วยกับศิษย์หลักนิกายกำยานโบราณที่ผ่านการทดสอบครั้งแรก หยุดทำตัวเป็นทางการได้หรือยัง และรีบๆทำการทดสอบครั้งต่อไปได้แล้ว ดี การทดสอบครั้งต่อไป เราจะทดสอบความสามารถในการต่อสู้ของเจ้า หือ การทดสอบความสามารถในการต่อสู้ ข้าเอาชนะสาวกที่แข็งแกร่งที่สุดของท่านไปแล้ว2 คน ท่านต้องการให้สาวกของนิกายท่านพิการอีกกี่คนงั้นเหรอ กล้าดียังไง ข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าเอง หอ เอาชนะลูกศิษย์เพียงไม่กี่คนด้วยการใช้เล่ห์เหลี่ยม เจ้าภูมิใจในตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า เจ้ากล้าที่จะประลองกับข้าไหม โห นี่ท่านไม่กลัวจะแพ้ข้าอีกงั้นหรือ โปรดให้โอกาสข้าอีกครั้ง ซูฮุย เจ้ารู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับนิกายเราถ้าเจ้าเกิดแพ้ขึ้นมาอีกครั้ง วางใจได้ คราวนี้ข้าจะไม่แพ้ ได้ ถ้าอย่างนั้น สำหรับการทดสอบครั้งที่สองจะเป็นการประลองระหว่าง ซูฮุยกับหลี่ฉีเย่ การทดสอบระหว่างซูฮุยกับหลี่ฉีเย่เริ่มอย่างเป็นทางการได้ ไอ้สารเลว ไหนดาบของเจ้าเอามันออกมา ไม่ละ ข้าไม่อยากใช้ทักษะดาบที่แท้จริงกับเจ้าหรอกนะ สำหรับเจ้า แค่ไม้นี่ก็พอแล้ว เจ้า ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าได้ยินมาหลายครั้งแล้วนะ แท่งไม้นั่นที่ทำให้ตู้หมิงต้องพิการนี่ มันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่ๆ ให้ข้าดูหน่อยเถอะ อะไรกัน แท้จริงแล้วไม่มีร่องรอยของศิลปะศักดิ์สิทธิ์ใดๆเลย และไม่มีกลไกที่ซ่อนอยู่ภายใน มันเป็นเพียงเศษไม้ที่หักเท่านั้น หืม เจ้าแค่พยายามทำตัวให้ลึกลับเท่านั้นแหละ ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงช่องว่างที่แท้จริงระหว่างเรา งั้นก็เข้ามา เป็นไปได้อย่างไร?